เฮ้ยทุกคนนั่นมันอะไรวะน่ะเฮ้ยปืน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแล้วกัน โอ้พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า อู้ เอ้า ไม่ได้สีม่วงวะ อะไร โอ้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยผมต้องการสีนี้ เฮ้ย โอ้ ติ๊กเกอร์ทุกคน โอ้ หมดละ รู้สึกว่านี่จะดูเก่าๆนิดนึงนะทุกคนดูดิ ว้าวโอ้แล้วนี่อะไรวะเนี่ย รู้สึกมันจะเก่าๆนิดนึงนะทุกคนก็ใครสนใจนะขายมือสองอะไรอย่างเงี้ย โอ้ โห อุ้ยโคตรใหญ่เลยดูดิ เชรูโคตรเท่ดูดิ เย็ด เย็ด เย็ดและนี่จะแถมมาด้วยนะทุกคนนี่ก็จะเป็นสายชาร์จ ใส่แบตลงไปนะทุกคน นี่นะฮะแล้วก็จะมีสายคล้องมาให้ด้วย ปราปิดฝาเข้าไป เฮ้ยตรงนี้เย็นว่ะ โย โย โอ้โห ใหญ่คูณสอง อุ้ยเขาแถมน้ำยามาสองขวดเลยนะทุกคนว้าว Amazing ไปเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยนะทุกคนเอาน้ำใส่ดิ เอออย่าหกอย่าหกนะ แล้วกล่อง iPhone กล่อง iPhone เขาไม่ได้จ่ายนะโอเคนี่คือน้ำยาทุกคนของใหม่แกะกล่องเลยอะเฮ้ยแกะไม่ได้ว่ะ อ้าย โอ้ ว้าว โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย มันขี้ มันขี้เลย ขี้เลย กดแรงกดแรง ใช้มอเตอร์ปีศาจ ใช้มอเตอร์
ถ้าจุ่มอย่างงี้เนี่ย
จุ่มอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อมันต้องชาร์จก่อนไง โอ้โหว้าว
ว้าว
ว้าว เพราะที่แรกมันแบบ
มันไหลเป็นขี้
แบดเลย
มองเห็นไหม อ๋อ มดมด มดมด ล้างรถ
ล้างรถ
ล้างรถ รถเละกว่าเก่า
ไงคือจะอุ้มเป๋าตังขายได้วะ
ฮะ
โอ้ โห โอ้โห อืมโอ้โหโคตรไหล
เออมันต้องเพลง
อือหือ อือหือ
ฮะ ฮะเครื่องพ่นยุง ใส่ปุ๋ยไง
ใช่ปุ๋ย
ตาย ตาย
ตาย ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย น้ำอะไรวะเนี่ย น้ำอะไรวะเนี่ย
น้ำผัก
น้ำผักผลไม้
เฮ้ย มันออกคนละแนวว่ะ
อันนั้นมันออกแบบ
เออ นี่มันออกแบบสีไม่ค่อยเข้ม
ใช่ไหม
อืม
หมด
Alô, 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 minha amiga Fran, desce com o dedinho na boca, alô, alô.